การตัดสินใจครั้งสุดท้ายของผู้ชายทั้งสี่คนสิ้นสุดลง ผู้หญิงหนึ่งคนที่ไม่ใช่ และไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ไปต่อได้ ก็คือ บียูริ
เหตุผลที่คุยกันก็คือเหมือนว่าบียูริก็เป็นเพื่อนได้ดีกว่า และถ้าเกิดสมมติเป็นบียูริกับกิ๊กอะถ้าเอาพูดตามตรงๆก็คือสำหรับเรารู้สึกว่าเราอยู่กับกิ๊กมานานเหมือนกันกิ๊กมันจะมีบางอย่างที่สามารถศึกษาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกเข้าใจและทุกอย่างมันตบเข้าลูกเข้ารอยได้ก็เลยอยากให้กิ๊กอยู่ต่อ อันนี้คือเหตุผลที่มาพูดไป
ค่ะ
ก็ไม่ผิดคาดค่ะเพราะคิดอยู่แล้วว่าเขาต้องโดนออก อยากให้เขาออกอยู่แล้ว
จริงๆแล้วบียูริก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งคือเราก็ประทับใจในส่วนที่เขาแบบใส่ใจรายละเอียดที่เขาได้ฟัง แล้วก็แบบมาประติดประต่อทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมาให้ของเราอะไรเงี้ย
เดาไว้อยู่แล้วว่าเออบิวริแหละบิวริแหละอะไรเงี้ยเหมือนเราเดาไว้อยู่แล้วอ่ะพี่ แล้วก็อย่างพี่กิ๊กอะยังไงก็ไม่ได้กลับหรอก
อ่าถ้าเกิดเปรียบเทียบระหว่างพี่บียูริกับพี่กิ๊กก็อย่างว่าคือพี่กิ๊กแบบเขาเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วคือเหมือนทุกคนก็ดูเป็นเพื่อนกับพี่พี่บียูริหมดอืมไม่ได้มีแบบว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยความคิดจุ๊บแจงนะอ่า
ความผูกพันอะไรของเขาน่าจะมีมาก่อน แต่ถ้าหากว่าต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มันต้องเลือกอะค่ะ มันคือเกมอะค่ะ กลับช้ากลับไวก็ต้องกลับบ้านอยู่ดี เอ้ยโชคดีจังเลยที่ได้มาทริปนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยเราได้มาเจอเพื่อนใหม่ แล้วเราก็ได้มาเที่ยวมาทำกิจกรรมอะไรเงี้ยหนูรู้สึกโชคดีมาก เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะที่แบบว่า เออ พาคนอะไรก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้ มารวมตัวกัน มาทำกิจกรรมร่วมกัน มากินข้าวร่วมกัน มานอนด้วยกัน คนเราร้อยพ่อพันแม่อยู่ๆเอามาอยู่รวมกัน เราก็อยากจะพาตัวเองมาอยู่จุดนี้เหมือนกันว่า เราสามารถที่จะรับมือแล้วก็อยู่ในสังคมที่มันมีคนที่แตกต่างกันมากๆ มาอยู่รวมกันได้หรือเปล่า